ขอนอบน้อมแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ ใฝ่ทางเจริญทั้งหลาย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอุบาสกเปียก พร้อมด้วยรายการธรรมะเถียงนาน้อย ก็มาอยู่กับบ้านสวนธรรมปัญญาพาหลุดพ้นนะครับ นะ ตอนนี้มา ช่วยเตรียมงานปฏิบัติธรรมนะครับ เรียกว่าเป็นงานปฏิบัติธรรม ครั้งปฐมฤกษ์นะครับ เป็นครั้งแรกของบ้านสวนธรรมณที่นี้นะครับ อำ <coughs> เภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็จะ เริ่มปฏิบัติธรรม ครั้งแรกนะช่วง ปีใหม่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 25 เลยนะครับคริสต์มาสนะ เข้าไป ฉลองกันแบบ สากลนะครับแต่เราก็มาปฏิบัติธรรม นะครับเพื่อความหลุดพ้นดีกว่า นะครับ สำหรับ <coughs> บ้านสวนธรรมนะครับ โดยอุบาสิกาดาวนะครับก็จะ พาประพฤติปฏิบัติ ส่วนแนวทางและรูปแบบการปฏิบัตินั้นนะครับ ก็ ไม่เหมือนกันกับเถียงนาน้อยนะครับ แต่ว่า รูปแบบไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสาระของการปฏิบัตินั้นอันเดียวกันนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือทางจงกรมนะครับ ทางจงกรมนี้เป็นแบบฉบับของบ้านสวนธรรมปัญญาพาหลุดพ้นนะครับ มีการวาง สลับ นะ หยาบละเอียดนะครับในพื้นที่จะเดินเหยียบไปเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะก่อให้เกิดความรู้สึก ที่มันแตกต่างนะครับ คือการรับรู้ของเราเนี่ยเวลาที่เรา รับรู้อะไรอย่างหนึ่งนะครับ ซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างเดียวนั้นน่ะโอกาสที่มันจะ ฟุ้งนะครับไปกับ นิวรณ์หรือว่าฟุ้งไปกับจินตนาการข้างในนั้น มีสูงมากนะครับ ไม่ง่วงนะครับ ก็เพลินนะครับ ก็คิดไปไหนไม่รู้นะครับ แต่การ การเดินจงกรมนะครับที่มีพื้น สลับแบบนี้ มันก่อให้เกิดความรู้สึก นะมันช่วยส่งความรู้สึกที่ สลับนะครับระหว่างหยาบกับละเอียดระหว่างหยาบกับละเอียด ส่งมาสู่จิตใจนะครับ ทำให้เกิดการตื่นรู้ต่อปัจจุบันจิตได้อย่างดีนะครับ และต่อเนื่อง นะไม่ขาดสายนะครับ นี่คือเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมนะครับก็คือการเจริญสติ นะเจริญสติให้ต่อเนื่องสติที่เจริญอย่างต่อเนื่องเรียกว่าสมาธิ นะครับ มันก็คือสมาธิซึ่งจะเป็นสัมมาสมาธิอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ การมีสติรู้นะครับต่อความเป็นจริงณปัจจุบันณจิต นะก็ณที่นี้ก็คือผัสสะที่เรากำลังเหยียบย่างไปนะครับบนพื้น ที่มีความหยาบความละเอียดต่างกันเนี่ย นะครับ มันจะก่อให้เกิดความตื่นรู้ นะครับ ต่อปัจจุบันณจิต โดยธรรมชาติของความเป็นคนของเราเอง นะครับเรารับรู้ด้วยธรรมชาติของการมีอายตนะที่สมบูรณ์แบบ นะเราเกิดมาเป็นคนมีอายตนะครบถ้วนนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะแต่การสัมผัสนะครับ เรียกว่ากายสัมผัส นะหรือว่ากายคตาสติก็ได้นะครับการฝึกสติโดยใช้กายเป็นฐานนะ มันทำให้เรานั้น ไม่เผลอเพลินไปกับความฟุ้งซ่านนะครับ อุบาสกเปียกนะครับ เคยฝึกมาเนี่ยต้องต่อสู้กับนิวรณ์นี่ นะครับหนักมาก นะไม่ว่าจะเป็นความง่วงไม่ว่าจะเป็นความฟุ้งความปรุง นะครับไม่ว่าจะเป็นความ ฟุ้งไปกับ นิมิตความฟุ้งไปกับ การ ธรรมชาติของกายของใจเองนะครับธรรมชาติของโรคภัยต่างๆธรรมชาติของเลือดของลมอะไรที่มันไม่สะดวกไม่โฟลว์ ในการนั่งกดทับ ในการ นั่งทำสมาธิ นะมันก็ก่อให้เกิดความหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจตลอดจนก่อให้เกิด ความท้อแท้นะครับในการที่จะปฏิบัติ นะแต่การเดินจงกรมแบบนี้นะครับ เรามี รูปแบบแล้วก็มีวิธีการ นะ ที่จะช่วย ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็ช่วยให้ ไม่สบายจนเกินไป นะครับจนกระทั่งเกิดเป็น ความง่วงเหงาหาวนอนหรือว่าเผลอเพลินไปจากการปฏิบัติเสียนะครับ ถ้าการเดินอย่างนี้นะเดินไปแล้วมันเมื่อยมันล้ามันไม่ไหวหรือว่าเจ็บเท้ามากเกินไป นะครับหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามันไม่ไหวก็ไปเดินลูดเชือกนะครับ เชือก นะครับ คืออุปกรณ์ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จัดเตรียมไว้ณที่แห่งนี้นะครับ การสัมผัสโดยมือนะครับ นะเป็นจุดสัมผัสที่คนเรานั้นคุ้นชินที่สุดในชีวิต นะครับเราใช้มือเป็นเครื่องสัมผัส นะ คือเราต้องการสัมผัส ต้องการทดสอบอะไรเราจะใช้มือเป็นตัวสัมผัส และมือ ข้างที่ถนัด คือสิ่งที่ทำความคุ้นชินต่อการสัมผัส อยู่เป็นประจำอยู่เป็นเนืองๆมันจึงง่ายนะครับต่อการ มีสติตื่นรู้ต่อการสัมผัส เพื่อที่จะไม่ให้จิตใจนี้มันฟุ้งซ่านไปกับความคิด ความนึกความปรุงนะครับ การฝึก ให้มันมีการตื่นรู้การรับรู้นะครับ อย่างต่อเนื่องนั้น นะประเด็นหลักเลยนะครับ ก็คือการที่จะทำให้เรานั้นรู้เท่าทันความฟุ้งซ่าน ที่มันจะเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนั่นแหละนะครับ ในใจของเรานี่แหละนะถ้ารู้แล้วไอ้ความฟุ้งซ่านนั้นมันก็จะไม่ฟุ้ง นะที่มันฟุ้งเพราะมันไม่รู้ พระพุทธเจ้าฟัน ธงฉับมาเลยว่าสาเหตุที่เรานั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะว่าเราไม่รู้ความจริง มันมีอยู่เท่านั้นเองนะครับ ถ้ารู้ก็คือการตื่นรู้เท่าทัน ก่อนที่มันจะฟุ้ง จะปรุงไปกับจินตนาการ นะครับก่อนที่มันจะไหลไปกับอารมณ์ไหลไปกับความรู้สึกที่เกิดจากการปรุงแต่ง นะ ถ้ารู้ถ้าตื่นรู้เท่าทันณปัจจุบันธรรมนั้นๆนะครับณที่นี้ก็คือการสัมผัสนี่แหละ นะ ถ้าตื่นรู้เพียงเท่านั้นมันจะเงียบ นะครับ เงียบเลยการปรุงแต่งจะไม่มีต่ออารมณ์จะไม่มีต่อนั่นแหละคือการตัดภพตัดชาตินะครับ ภพชาติมันก่อเกิดจากความหลงผิดไปกับ การรับรู้นี่แหละนะ เพราะว่าจิตใจเราเนี่ยมันมีความหลงผิดเป็นฐาน เป็นความคุ้นชิน นะครับ การทำงาน ของความหลงผิดเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เพียรเจริญสติ ให้มันต่อเนื่องจนเป็นอัตโนมัติมันจะ ไม่มีทางที่จะเข้าไปรู้เท่าทัน ความหลงผิดที่ ถูกสั่งสมมาจนเป็นอัตโนมัติ จนขังอยู่ในขันธสันดานเป็นอุปนิสัยนะครับ ที่เกาะเกี่ยวมากับ จิตใจเรานะทุกภพทุกชาติมานะครับ การฝึกเจริญสติมันจึงเป็นการตัดภพตัดชาติโดยตรง นะครับแม้ว่าจุดเริ่มต้นเราเริ่มฝึกใหม่ๆเราจะยังไม่มีปัญญาที่จะไปรู้เท่าทันอะไรก็ตามแต่ นะครับ ขอให้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้สอนให้เราเก่ง นะครับแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราพ้น จากการ หลงผิด นะครับเป้าหมายก็คือการหลุดพ้นนะครับ วิชาพุทธศาสตร์ ศาสตร์แห่งผู้รู้นะครับ ไม่ใช่ศาสตร์แห่งผู้เก่งนะไม่ได้เก่งไปเหาะเหินเดินฟ้าที่ไหนนะครับ ฝึกที่จะตื่นรู้ให้มันรู้เนื้อรู้ตัวตัวเองนี่แหละ นะแล้วเราจะรู้ว่าไอ้ความคิดที่เราคิดว่าเรารู้แล้วนั้นนะมันเป็นเพียงแค่ความคิด มันเป็นเพียงแค่ความปรุง นะครับ ความจริงคือการรับรู้นี่รู้ปุ๊บมันจบพร้อมรู้ปุ๊บมันจบพร้อมนี่คือตัวปัญญาที่แท้จริง นะครับปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่ว่าไปรู้ตำราทั้งหมด นะครับ ไม่ใช่ว่าไปรู้ธรรมะทุกข้อ 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ ตัวปัญญาที่แท้จริงคือรู้ว่าสิ่งที่รับรู้นี้มันจบไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับมันไม่คงสภาพ นี่แหละคือการรู้ไตรลักษณ์และนี่แหละคือการเรียนรู้รู้อริยสัจ นะ มันจะทำความหลุดพ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยพระพุทธเจ้าสอนง่ายๆนะครับสอนตรงๆ ด้วยตำราที่เขียนข้ามยุคข้ามสมัยมา ที่ผู้เขียนก็พยายามที่จะ ตีวงล้อมมาให้กว้างเพื่อที่จะให้สื่อให้คนเข้าใจอธิบายให้เยอะมันจึงทำให้มันเยอะเกินไป นะแต่สิ่งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าการเวลามันจะผ่านยุคผ่านสมัยมาไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ นะ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือ ผัสสะ ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันณธรรมนี้ นะก็คือเดี๋ยวนี้ นะครับเหยียบลงไปนี่มันรู้สึกหยาบมันก็รู้สึกเดี๋ยวนี้ นะครับพระพุทธเจ้าเหยียบสมัยนั้นพระองค์ก็รู้สึกเหมือนเราเดี๋ยวนี้ นะครับพระสาวกก็รู้สึกเหมือนเราเดี๋ยวนี้ตอนที่ท่านทำความเพียร นะครับไม่ได้แตกต่าง จะกี่ยุคกี่สมัยไปจะกี่ยุคกี่สมัยมานะครับ หรือว่าจะต่อไปอีกกี่ยุคกี่สมัยผัสสะที่มันก่อเกิดมันก็จะยังเหมือนเดิม นะครับมันจะยังคงเดิม นะมันผิดแต่ว่าเรานั้นจะตื่นขึ้นมารู้เท่าทันต่อผัสสะนั้นไหม นะถ้าไม่ฝึก ถ้าไม่ฝึกถ้าไม่ทำความเรียนรู้ถ้าไม่ทำความเข้าใจไม่มุ่งมั่นภาคเพียรมันก็จะไหลไปตามนิวรณ์อยู่เป็นปกติ นะครับมันก็จะตามไม่ทันผัสสะ รู้ตามหลัง แล้วก็หลงเข้าใจว่ารู้ เป็นปกติเราทำไมจะไม่รู้ล่ะรู้ตัวเราเนี่ย จริงๆแล้วเราหลงไปซะแล้วนะครับมันรู้ไม่เท่าทัน มาฝึกดูแล้วจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว เราไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ พระพุทธเจ้าพูดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ เรารู้ตามหลังตามหลังที่สังขารอนุญาตให้เรารู้ นะครับมันปรุงแต่งซะแล้วนะ มันเป็นอัตตาตัวตนซะแล้ว เราถึงเกิดการรับรู้เพราะฉะนั้นความเข้าใจที่มันมีต่ออัตตาก็คือความเข้าใจที่มันวิปลาสนั่นเองนะครับ มันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง นะ คำว่าเราไม่รู้ความจริงมันก็แค่นี้แหละ แค่ปัจจุบันนจิตนี่แหละ แวบเดียวแวบเดียวแวบเดียวเนี่ย ความจริงที่ไม่รู้ก็คือความจริงที่มัน เปลี่ยนไปซะแล้วมันผ่านไปซะแล้ว มันไม่มีสรรพสิ่งใดคงที่ได้ มันไม่มีความรู้สึกใดที่มันจะคงที่ได้ นะ เพราะฉะนั้นการฝึกสติที่มาตื่นรู้เท่าทันแล้วเห็นความเปลี่ยนสภาพไปความรู้สึกว่าเป็นเรา ที่มีอัตตาตัวตนอยู่ในโลกนี้จะไม่มี นะครับมาลองฝึกดู นะครับอุบาสกเปียกท้าเลยคำนี้ นะครับถ้าฝึกให้สติมันตื่นรู้รู้เนื้อรู้ตัวอย่างต่อเนื่องความรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองที่เป็นตัวอัตตาพาก่อเกิด มันจะไม่มี นะครับนั่นแหละคือการตัดภพตัดชาติ นั่นแหละคือการที่จะก้าวไปสู่ความหลุดพ้น นะ ถ้าไอ้ตัวอัตตาเนี่ยคือความรู้สึกว่ามันเป็นเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากตัวเราก็ไม่มีอยู่เช่นเดียวกัน ทั้งที่ทุกสรรพสิ่งนี้มันมีอยู่ สัมผัสได้อยู่นะครับ เหยียบไปตรงนี้มันก็รู้สึกได้อยู่ นะ ได้ยินเสียงมันก็ได้ยินได้อยู่มีต้นกำเนิดของเสียง นะแต่สรรพสิ่งมันไม่เคยหยุดเป็น ความเข้าใจมันแตกต่าง นะครับ คนที่มีสติเจริญแล้ว นะครับ จะเห็นว่าสรรพสิ่งที่มันผ่านมาในความรับรู้ในความรู้สึกเนี่ยมันก็แค่ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะครับ จิตใจคนเราเนี่ยมันรับรู้ได้เพียงครั้งละหนึ่งอย่างเท่านั้น นะทำไมมันถึงรู้น้อยจัง นะ เราเข้าใจว่าเรารู้หมดทั้งโลก เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กวาดสายตามองไป จริงๆแล้วทุกปัจจุบันนะจิตมันรับรู้ได้เพียงอย่างเดียว อายตนะเดียวเท่านั้น แต่มันกระโดดไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นได้เร็ว เร็วจนเรานั้นไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันรับรู้ได้เพียงปัจจุบันจิตเท่านั้น และสิ่งที่ จิตใจรับรู้นั้นเปลี่ยนสภาพอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่หลงว่ามันเป็นตัวตนสิ่งนั้นมันก็ มีอยู่แบบว่างๆทันที นะครับตัวปัญญาที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ รู้อย่างนี้รู้แล้วเงียบ นะ เป็นที่รู้รู้กันอยู่มันไม่มีอะไรที่จะต้องรู้อีกเพราะว่ามันได้เป็นอะไรทั้งสิ้น นะครับ จนกระทั่งในที่สุดแล้วไอ้ที่เรียกว่ารู้เนี่ย มันก็ไม่ใช่อย่างที่เข้าใจ นะครับมันเปลี่ยนสภาพอยู่ตลอดมันไม่ได้เรียกว่ารู้เสียด้วยซ้ำ เห็นไหมตัวปัญญาจริงๆเนี่ย ในที่สุดแล้วมันจะเห็นสรรพสิ่งเป็นของว่างเปล่าทั้งสิ้น โลกทั้งโลกจักรวาลทั้งจักรวาลจะเสมอกันหมด นะครับท่านเรียกว่ามันว่าง ว่างนี่ไม่ใช่กลวงโบไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะครับมีครบทุกอย่าง แต่ไม่ได้เป็นตัวตนสักอย่าง เราก็ไม่มี ไม่มีที่ว่าก็คือไม่มีเป็นตัวเป็นตน มีร่างกายมีจิตใจแต่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ได้หมายว่าเป็นอะไรทั้งนั้น นะครับ นี่แหละ เป้าหมาย ที่พระพุทธเจ้า สอนให้เราเข้าถึงนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้สอนให้เราเก่งกาจ นะครับสอนให้เรารู้จักตัวเราเองรู้จักใจของเราเอง นะว่าความจริงมันเป็นเช่นนี้ รู้จริงแล้วมันก็ต้องยอมรับไปตามที่มันเป็นจริงมันก็มีอยู่เท่านั้นนะ แค่นั้น นะถ้าเรารู้ทันการปรุงแต่งการปรุงแต่งมันหลอกไม่ได้มันก็ไม่จดจำว่านี่คืออัตตาตัวตน เพราะความโง่ความหลงที่มันฝังอยู่ในขันธสันดานของเรามันคือการจดจำว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นตัวตน มันจึงจำ ภพจำชาติเสพรสเสพชาตินั้นหมักหมมสั่งสมไว้ในจิตใจ นะครับ เรียกว่าเป็นอวิชชา นะแล้วก็ไอตัวความจำที่มันสั่งสมไว้ว่าเป็นอัตตาตัวตนเป็นจริงเป็นจังนี่แหละ ที่นำไปสู่การปรุงแต่งของสังขารก่อให้เกิดวัฏสงสารที่หมุนวนอยู่แล้วแล้วเล่าๆนะครับวัฏสงสารก็คือวัฏฏะแห่งสังขารก็คือการหมุนวนของสังขารนั่นแหละ นะครับปรุงแต่งมาแล้วก็หลงเชื่อว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วก็จำไว้แล้วก็มีสิ่งที่จำนั่นแหละนำมาปรุงแต่งให้เป็นตัวเป็นตนในการรับรู้ครั้งต่อต่อไปเรื่อยๆ เพราะอะไรพระพุทธเจ้าฟันธงฉับเลยว่าเพราะไม่รู้ มันไม่ตื่นมารู้เนี่ยเท่าทันเนี่ย ต่อการรับรู้ณปัจจุบันณจิตเนี่ย มันตื่นไม่ทันนะครับมันรู้ไม่เท่ารู้ไม่ทัน รู้อยู่นะแต่ว่ามันรู้ตามหลัง ซึ่งมันรู้หลังจากที่สังขารนั้นได้ปรุงแต่งแล้วก็เสิร์ฟมาให้เรานั้นหลงผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ มันจึงมีความรู้สึกเป็นเราเนี่ยมีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลา นะครับทั้งที่สิ่งเหล่านี้นี่แหละก็คือการหลงผิด การที่จะนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิด ไม่จบไม่สิ้น นะ เพราะมันหลงความจริงนะครับความจริงนั้น เราก็คือธรรมชาติ สิ่งทั้งหลายก็คือธรรมชาติที่มันเปลี่ยนสภาพอยู่ตลอดเวลา จะเรียกว่าเป็นอะไรก็ไม่ใช่ นะครับจะให้ความหมายว่าเป็นอะไรก็ไม่ถูก นี่คือความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับ นะครับมันจะยอมรับไม่ได้ถ้าสติมันไม่ตื่นขึ้นมารู้ความจริง มันมีอยู่เท่านี้วิชาพระพุทธศาสนา นะครับที่เขียนกันไว้เยอะแยะมากมาย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ย่อมาโดยรวมแล้วก็คือเพราะไม่ตื่นมารู้เท่าทันความเป็นจริงมันจึงหลงผิด นะครับสิ่งที่มันหลงผิดนั้นเรียกว่าสังขาร นะครับ สภาพของการปรุงขึ้นมาในจิตใจนี่แหละ นะครับการรับรู้ทุกครั้งมันจะมีสิ่งที่ตกกระทบจิต ผมยกตัวอย่างเสียงนกร้อง นะครับ ความจริงแล้วผมก็ชอบบ้านสวนธรรมก็เพราะเสียงนกนี่แหละ นะ ผมอยู่เถียงนาน้อยนี่เสียงนกไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นะผมฟังเสียงนกผมได้ยินเสียงนกร้องแล้วความเป็นอัตตามันน้อยฮะ ผมก็เลยชอบ เนี่ยผมถนัดของผมแบบนี้ ผมก็เลยฝึกมาแบบนี้นะครับ แต่วิธีการฝึกแบบการตื่นรู้เนี่ยโดยตรงแบบผัสสะแบบนี้ ผมแนะนำแล้วผมก็เห็นด้วยแล้วผมก็สนับสนุนนะครับ ตลอดจน ผมนั้น พร้อมที่จะช่วย นะครับช่วยแนะนำ ช่วยให้ปัญญาช่วยให้ธรรมะ แก่ผู้มาปฏิบัติ ด้วย ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วนะมันเป็นหน้าที่ของอุบาสิกาดาว เพราะเขานั้นเป็นผู้นำพาการปฏิบัติ มันไม่ได้ใช่หน้าที่ของผม นะครับผมนั้นเป็นแค่คนที่มาช่วย นะครับเพราะเห็นว่าเขาทำในแนวทางที่ มันตรงกับ วิถีของตัวเองนะครับก็เลย พร้อมใจที่จะมาช่วยนะครับ เห็นไหมช่วยส่งเสริม นะ เพราะด้วยความที่ เป็นที่ถูกใจนะครับเป็นที่ถูกกับบริบทของสังคมณปัจจุบันต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ วิธีการฝึกแบบนี้มันเข้ากับบริบทสังคมของณปัจจุบันนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็วิถีของคนณปัจจุบันนี้ วิธีนี้นะครับค่อนข้างชาญฉลาดนะครับค่อนข้างลงตัว นะ วิธีนั่งบริกรรมเหมือนผมเคยทำมาเนี่ยรู้สึกว่าจะล้าสมัยไปเลยนะครับเมื่อมาเจอวิธีนี้นะครับ เพราะว่าวิธีแบบนั้นเนี่ยมันทำให้คนนั้นเผลอไปกับ ความฟุ้งนะครับนิวรณ์ลากไปกินจนกระทั่งเป็นบ้าเป็นบอไปก็เยอะแยะนะครับ แต่การเรียนรู้กับการ ผัสสะโดยตรงเนี่ยครับ เนี่ยผัสสะหยาบๆแบบนี้โอกาสที่จะหลงผิด ที่โอกาสที่จะเพี้ยนโอกาสที่จะเป็นบ้าเป็นอะไรเนี่ยน้อยมากนะครับ แทบจะไม่มีโอกาสเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่กับความจริง ของชีวิตณปัจจุบันนี้ เพียงแต่ว่าการเรียนรู้นี้มันจะต้องเข้าถึงกระแสจิตข้างใน นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความตั้งมั่น เห็นไหมบริบทของความตั้งมั่นเริ่มมาเลยนะครับตั้งมั่นต่ออะไรตั้งมั่นต่อความรู้สึก ซึ่งก็คือสตินั่นเองนะครับ มันก็คือการฝึกสติให้มันต่อเนื่องหรือที่เรียกว่าการฝึกสมาธินั่นเองนะครับ นะมันก็อันเดียวกัน นะ เมื่อมีสมาธิรู้ต่อเนื่องรู้เท่าทันต่อการรับรู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย รู้ปุ๊บมันก็ผ่านไปมันไม่มีอะไรคงสภาพอยู่มันเปลี่ยนไปตลอดสิ่งเหล่านี้แหละ เรียกว่าปัญญา นะครับ ปัญญารู้จริงรู้เช่นนี้ รู้ธรรมชาติ มันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเช่นนี้มันจึงไม่จำเป็นที่จะต้อง อธิบายว่ามันคืออะไรมันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าใจว่ามันเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น เพราะความรู้สึกว่าเป็นเราที่แท้มันก็ยังไม่มี ก็ยังไม่ปรากฏ นะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากสติเนี่ยมันตัดความหลงผิด เพราะความรู้ว่ารู้สึกว่าเป็นเราเป็นอัตตาตัวตนของเรามันคือความหลงผิด มันสำเร็จมาจากการปรุงแต่งของสังขาร นะครับ มาฝึกมาลองดูนะครับ เพื่อนนักปฏิบัตินักภาวนา นะ หรือว่าท่านที่สนใจนะครับอยาก จะมาเรียนรู้วิธีการแบบนี้นะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับอุทัยธานี เชิญได้นะครับ เริ่มวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ สำหรับอุบาสกเปียกก็ กะว่าจะมาช่วยงานพอทำที่ให้บริการแก่เพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับ ได้ ตามอัตภาพตามสมควรนะ ก็คงจะต้องกลับไปเถียงนาน้อยนะครับ ที่ของตัวเองนะครับ แต่ ถ้าใครมานะครับ ประมาณวันที่ 25 นะครับ ก็อาจจะเจอผม และถ้าใคร มาแล้วนะครับ ไม่อยากเจอผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็จะทำงานของผมอยู่ตามหน้าที่ของผมนั่นแหละ นะครับ ผมก็ไม่ไปยุ่ง กับใครหรอกนะครับ เพียงแต่ว่า อาจารย์ดาวนั้นเป็นผู้พาประพฤติปฏิบัตินะครับ การให้กรรมฐานนั้นเป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ผมเป็นเพียงผู้มาสนับสนุนนะครับ ก็ แนะนำนะครับบอก ต่อๆกันไปว่า วิธีการนะครับจะตลอดจนสถานที่นี้นะควรที่จะมาสู่ ควรที่จะมาทดสอบ นะครับ ผมสนับสนุนเต็มที่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้เป็นกรณีพิเศษก็แล้วกันนะครับ จะไม่นับว่าเป็นธรรมะเถียงนาน้อยตอนที่เท่านั้นเท่านี้นะครับ จะ เป็นคลิป ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับ สำหรับการสัญจรมาที่ บ้านสวนธรรมปัญญาพาหลุดพ้นนะครับ วันนี้อุบาสกเปียกนะครับ พร้อมด้วยธรรมะเถียงนาน้อยนะครับ ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนนักปฏิบัตินะครับ ผู้ใฝ่ทางหลุดพ้นนะครับ ทุกๆท่านนะได้มีความมุ่งมั่นภาคเพียรประพฤติปฏิบัตินะครับ จนกว่าจะถึงซึ่งความหลุดพ้นทุกคนเทอญสาธุครับผม